อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆมืดไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครู
เด็กมาเจอกับคุณครูพึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆจำ
สวัสดีครับ
ได้ไหม
สวัสดีครับ
คุณครูอะไร
คุณครูครับ
คุณครูอะไรคะลูก
คุณครูพึ่ง
ใช่เหรอ
ครูพึ่ง
อ่า ค่ะ เด็กๆเตรียมหนังสือ
คุณครูคุณครูอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมใส่หมวกอะครับ
และ เราจะมาเรียนหนังสือกัน พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะคะ
ปลา
อ่าเด็กๆเรียนหนังสือเรื่องสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กขึ้นมานะคะ
อยู่ไหน อยู่ไหนบอกให้เตรียมหนังสือ อยู่ไหน
เล่มสีเหลืองเลยค่ะ เด็กขึ้นมาเลยค่ะ
น้องขอไปเข้าห้องน้ำก่อน ดู ไม่ใช่
เอากิโล
เปิดไปที่หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ ลูก มีสองกับสี่
มีสองกับสี่หน้านี้ยายหน้านี้
โอเค
ดีไปที่
กำลังหาอยู่ครับยังค่อยๆหาอยู่ครับครูเจอแล้วครับ
ค่อยๆเปิดครับ
กินทุเรียนมากเลยครับ
อ่าเด็กๆเปิดมาเจอผลไม้อะไรอยู่บนกิโลบ้าง
เรื่องนี้เหรอ
สับปะรด
สับปะรด ทุเรียน
ทุเรียน
องุ่น
องุ่น
อ่า
กล้วย
อ่า ไหนใครเปิดเสร็จแล้วยกมือขึ้น ยกมือเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง
ครับ พร้อมนะครับ
เข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
อ่า นะคะ
เข้าห้องน้ำค่ะ
มีใครยังกินข้าวไม่เสร็จไหมคะลูก
เข้าห้องน้ำอยู่
หนูยังข้าวเสร็จแล้วนะคะ
ก็เหนื่อยแล้ว
เข้าห้อง ค่ะ แป๊บนึงค่ะ
อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง
มันมาเพิ่งสามเอ็ดเองครูครับ
ครับ
หน้าบ้านมีรถตกถนนหน้าบ้านครับ บ้านหนู ครับ
อะไรเนี่ยมีอะไรเนี่ย
ครูเลยงงเลย เพื่อนๆพูดแทรกครูครูงงเลย
ใช่ เพื่อนๆห้ามพูดแทรกคุณครูนะคะ อ่าเราพร้อมกันแล้วนะคะลูก อ่าเด็กๆเปิดมาหน้าที่ ยี่สิบสี่ เหมือนของคุณครูใช่ไหมคะลูก อ่า
ใช่แล้วครับ
ครูแล้ว
ที่ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบสี่แล้วค่ะ
อ่ะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ
ครูอย่าไปดู
ครับ
ครูนะคะเด็กๆฟังคุณครู
อืมวาง
เวลาที่คุณครูพูดเด็กๆห้ามพูดแทรกขึ้นมานะคะ เข้าใจไหมคะโอเค
ครับ ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะลูกอ่ะเรามาดูกันผลไม้แต่ละชนิดมีน้ำหนักเท่าใด ตามรอยปะและเขียนตัวเลขแสดงน้ำหนักผลไม้ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะลูก
ให้เขียนตัวเลขก่อน
ใช่ค่ะอ่ะเด็กๆมาดูรูปแรกก่อนนะคะ
เขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขก่อน
ฟัง
อ่ะเด็กๆฟังคุณครูก่อนอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะวางดินสอลงก่อน ทุกคนวางดินสอลงค่ะอ่ะแล้วฟังนะคะลูก รูปแรกเป็นรูปนะคะสับปะรด
ครับ สับปะรด
อ่ะเด็กๆพูดตามนะคะสับปะรด
สับปะรด
สับปะรด
รูปที่สองค่ะทุเรียน
หรือว่าปิดไมค์ต่อไปกว่า
ทุเรียน ทุเรียน
อ่ะต่อไปค่ะรูปที่สามนะคะองุ่น
แองุ่น
องุ่น
ไม่
องุ่น
ค่ะและรูปสุดท้ายรูปที่สี่นะคะกล้วย
บานาน่า
อ่า
กล้วย
อ่าเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปเขียนนะคะ
กล้วย อ๋อน้องเขียนตามนี้ กล้วยคร
ตามัรอย
บ แล้วก็
เส้นประกันนะคะลูกอ่าเด็กๆเขียนคำแรกเลยค่ะคำว่าสับปะรดค่ะ
องุ่นแล้วก็มะพร้าว แล้วก็ทุเรียน
ฟัง
เขียนค่ะ
อ่าเริ่มเขียนเลยค่ะคำว่าสับปะรดค่ะ
เขียน
แม่เขาขยับใช่ไหม
เถิบสิหนูลุกขึ้นขยับเข้าไปเลย
ค่ะ
เออ
ครูครับต้นกล้าเสร็จแล้วครับ
ครับผม
ค่ะหนูเขียนแล้วค่ะ
อ่า เสร็จ นะอ่าเรามาดูกันค่ะ สับปะรด อ่าดูซิสับปะรดหนักกี่กิโล
กิน
สามกิโลค่ะ
เอาไปแล้วเสร็จได้ยัง
ยาวชี้เลขอะไรคะ
กิโล
อ่า
กิโลครับ
กิโลอ่าเด็กๆใส่เลขสามลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะสับปะรดหนักสามกิโลกรัม
หัวใจด้วย
สับปะรดสามกิโลกรัม
สับปะรดหนักสามกิโลกรัม
อ่า
สับปะรดหนักสามกิโลกรัม
นี่
ใช่ค่ะ
เรียน
เรียนของ
สี่กิโลกรัม
หนักกิโลทุเรียน
สี่กิโลค่ะ
อ่ะ แล้ว เขียนทุเรียนก่อนเออรอ
รอก่อน
สี่กิโลกรัม
ก่อน
ครูก็ยังไม่บอกให้เขียน
เขียนตามคุณครูเลยนะคะ อ่า ใครเขียนเสร็จแล้วเราไปดูคำต่อไปเลยค่ะคำว่าทุเรียน
ครับ ผม
อ่า
ของ
โอเคค่ะ
เขียนคำตามรอยปะเลยค่ะคำว่าทุเรียน
เขียนทุเรียน
โม นี่คือตัวโม
หนักกี่กิโลเขียนเลย
เรีย เรียน เรียนเรียนเหรอ
แล้วค่ะ
อ่าเด็กๆเสร็จแล้วนะคะคะอ่าเรามาดูกันว่าเข็มยาวชี้เลขอะไรคะ เลขสี่อ่าเด็กๆใส่เลขสี่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมค่ะทุ
นะคะครู
เออเขียน
สี
โร
่
นะคะ
เสร็จแล้วครับคุณครู
ครับผม
สี่กิโลกรัมครับ
กรัมครับ
เออ นี่
คุณครูเขียนหมดแล้ว
หนึ่งกิโลกรัม องุ่นไม่องุ่นไม่หนัก
ไม่เป็น
องุ่น
หนักกี่โล
หนึ่งกิโล ไปไป ไปไป
ครูครับเขียนคำว่าองุ่นได้ยังครับ
รอเพื่อนแป๊บนึงครับ
เสร็จแล้ว
อ่าเพื่อนๆเสร็จหรือยังคะ
แล้วค่ะ
นะคะอ่าต่อไปค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
รูปองุ่นนะคะอ่าเด็กๆเขียนคำตามรอยปะคำว่าองุ่นเลยค่ะ องุ่นนะคะอ่าเด็กๆเขียนเลยค่ะ
มั่ง
ครูครับต้นกล้าเสร็จแล้วครับสองกิโล หนึ่งกิโลกรัม
อ่าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่าเรามา
ค่ะ
ดูซิว่ากี่กิโลลูก
เสร็จเรียบร้อยครับ
อ่าใช่เข็มยาวชี้เลขหนึ่งอ่าหนึ่งกิโลกรัมค่ะ องุ่นหนักหนึ่งกิโลกรัม
หนึ่งกิโลกรัม สองกิโลกรัม
องุ่นหนักหนึ่งกิโลกรัม
เลยไปแล้วโห ครูครับต้นกล้าเสร็จแล้วครับ
อ่าเด็ก
ครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ๆต่อไปลูกคำสุดท้าย กล้วย อ่าเด็กๆเขียนคำว่ากล้วยเลยค่ะลูก
เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าเขียนคำว่ากล้วยนะคะ
ครับ
รอเพื่อน
ครูคะภูมิเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ครูครับ คำว่ากล้วยผมเขียนเสร็จเรียบร้อยเลยครับ
อ่ารอเพื่อนก่อนนะคะ
ปากดีจริงๆไอ้เด็กคนนี้
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ เด็กๆเสร็จ
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วนะคะลูก อ่า เด็กๆดูซิว่าเข็มยาวชี้เลขอะไรคะ
เลขสองค่ะ
เลข อ่ะ เขียนเลขสอง
ยาวนี่ไง
สอง
เขียนเลยค่ะ กล้วยหนักสองกิโลกรัม
คุณครูคะกี้เน็ตหลุดเหรอคะ
ยาวมันชี้เลขสองนะเอ๊ะนี่
นะครับคุณครู
มันเหมือนเข็มยาวนะยาย ครูครับมันคือเข็มสั้นครับ ไม่ใช่เข็มยาวครับ
ครับ มีเข็มเดียวครับต้นกล้า อ่าเด็กๆเสร็จหรือยังคะ
แล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วนะคะ
สองกิโลกรัมครูครับกล้วยสองกิโลกรัมครับ
ผมอ่าเด็กๆเสร็จแล้วฟังคุณครูนะคะในระหว่างที่คุณครูกำลังพูดอยู่เด็กๆต้องเงียบเสียงไม่มีเสียงเข้าใจไหมคะ
ครับ เข้าใจครับ
อ่ะฟังดีๆนะคะฟังเฉย ฟังและไม่พูดตามนะคะอ่าเด็กๆฟัง ค่ะรูปแรกนะคะรูปรูปสับปะรด สับปะรดหนักสามกิโลกรัม รูปที่สองนะคะลูก
สามกิโลกรัม
ทุเรียน ทุเรียนหนักสี่กิโลกรัม นะคะ รูปต่อไปนะคะ รูปที่สามค่ะองุ่น องุ่นหนักหนึ่งกิโลกรัม อ่า และรูปสุดท้ายรูปที่สี่ค่ะ กล้วย กล้วยหนักสองกิโลกรัม
จะหมดเวลาเรียนแล้วเหรอ
อ่า ทุกคนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเสร็จแล้วนะคะ
ไม่
ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปผลงานของตัวเองนะคะ
นะ
แล้วก็ส่งไปตามห้องของตัวเอง สำหรับวันนี้คุณครูเพิ่งจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะพบกับคุณครูท่านต่อไปในเวลา นาฬิกา วันนี้บ๊ายบายนะคะเด็กๆ
บายค่ะสวัสดีค่ะ บายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย